คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ผู้ฟังทุกคนหยิบค่าบิลค่าไฟตัวเองขึ้นมาพร้อมๆกันแล้วดูไปพร้อมๆกันเลยครับว่ามันมีcomponent
อ่า
ไหนที่รัฐบาลสามารถทำให้ค่าไฟมันถูกลงกว่านี้ได้เพราะฉะนั้นคำตอบคือมันถูกลงกว่านี้ได้ครับมันถูกลงกว่านี้ได้แน่นอน
อืม อืม ไล่ไปทีละค่าค่าพลังงานไฟฟ้า
อย่าง ครับค่าพลังงานไฟฟ้ามันหมายความว่าอะไรผมขอรวมไปถึงตัวค่าไฟฟ้าผันแปรหรือ FT ด้วยละกันนะครับมันคือพวกต้นทุนค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลซื้อไฟฟ้ามาจากพลังงาน
อืม
มาจากโรงไฟฟ้าต่างๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าก่อสร้างค่าเชื้อเพลิงที่ใช้เผาในการผลิตกระแสไฟฟ้า การก่อสร้างสายส่งนะครับในการที่จะส่งไฟมาถึงบ้านเรือนบ้านแต่ละบ้าน
อืม อืม
ถัดมาคือค่าบริการนะครับค่าบริการคืออะไรค่าบริการก็คือการที่เราไปจ้างคนที่รัฐเนี่ยไปจ้างคนไปจดบิลค่าไฟว่าเดือนนี้บ้านนี้ใช้ไฟไปเท่าไหร่แล้วก็รายงานกลับมาที่ทางหน่วยงานภาครัฐเนาะ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันยังไม่สุดท้ายครับเรื่องของส่วนลดจากรัฐบาล49 บาทอันนี้ก็แล้วแต่ว่าในช่วงนั้นรัฐบาลมีมาตรการในการช่วยเหลือเรื่องค่าไฟของพี่น้องประชาชนยังไงอาจจะ
อืม แล้วแต่โปรโมชั่น
ใช่แล้วแต่โปรโมชั่นแต่49 บาทก็น้อยมาก มากกว่านี้ได้อีกนะครับแล้วก็รวมกันมาเป็นต้นทุนค่าไฟรวม1ก้อน
อืม
ก่อนที่จะมีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ซึ่ง
อืม
ไอ้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าก้อนไหนที่เราสามารถ
ลดได้
ลดลงได้บ้างรัฐบาลสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะลดค่าไฟลงได้บ้าง
อืม
เริ่มจากก้อนเล็กๆก่อนครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้ผมคงไม่ไปแตะต้องอะไรมากนัก 7% ก็เป็นตัวเลขที่คิดว่าค่อนข้างที่จะโอเคเพราะว่าถ้าเราไปลดลงเนี่ยมันก็ทำให้รายได้การจัดเก็บเงินของทางภาครัฐเนี่ยลดลงไปด้วย
อืม
ค่าบริการครับ24 บาทแต่ถ้าคิดในภาพรวมว่าเรามี หลังคามีครอบครัวอยู่ประมาณ22ล้านครัวเรือนทั่วประเทศเนี่ยแสดงว่ารายเดือน
อืม อืม
รัฐ ประชาชนจะต้องจ่ายเงินตรงนี้ประมาณ400กว่าล้าน500ล้านบาทเนาะอันนี้ผมคิดว่าลดได้ปัจจุบันแทนที่เราจะมีการ จ้างคนไปจดเดินตามบ้านทุกบ้านเลยเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการใช้ทรัพยากรที่เยอะเกิน
อืม อืม
ถ้าเรามีระบบอย่าง Smart Meter ที่ส่งข้อมูลกลับมาที่ส่วนกลางได้โดยตรง
อืม
อัตโนมัติเลยเนี่ยเราสามารถที่จะลดต้นทุนตรงนี้ลงไปได้นะครับ
แม่นยำด้วย
แม่นยำด้วยใช่
ประหยัดได้ด้วย
ใช่ครับพวกเรื่องการที่จดมิเตอร์ขาดจดมิเตอร์เกินปัญหาพวกนี้มันจะหายไปเนาะ
อืม อืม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 
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของค่าพลังงานไฟฟ้า
อืม
รวมไปถึงค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า FT
อืม
อันเนี้ยรัฐบาลมีส่วนร่วมเต็มๆมันคือต้นทุนค่าไฟอย่างที่ผมบอกไปว่ามันคือต้นทุนค่าไฟที่รัฐบาลไปจ่ายซื้อไฟฟ้ามาจากโรงไฟฟ้าต่างๆเนี่ยรวมกันแล้วเป็นต้นทุนที่มาโชว์อยู่
อืม
ก็คือค่าพลังงานไฟฟ้าค่า FT เพราะฉะนั้น รัฐบาลมีหน้าที่ ที่จะ กำหนดทิศทางนโยบายว่า ไฟฟ้าหรือโรงไฟฟ้าที่รัฐบาลจะไปซื้อไฟฟ้ามาเนี่ย
อืม
ควรจะซื้อมาจากโรงไฟฟ้าไหนนะครับ
เดี๋ยวค่า FT ถ้าอธิบายกันง่ายๆให้ตัวอธิบาย
อืม
ง่ายๆค่า FT เนี่ยมันเป็นค่าที่ประกอบด้วยค่าอะไรบ้าง
โอเคมันไม่ใช่